สวัสดีครับ ผมนายพนุพันธ์ จันทรจามร ช่างไฟฟ้ากำลัง ปวส 2/1 เลขที่ 012 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายธีระวัฒน์ มายุศิริ สาขาช่างไฟฟ้ากำลัง ปวส 2/1 เลขที่ 010 ครับ
วันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการและขั้นตอนการทำโปรเจกต์ Arduino Gadget for Multimeter ครับ การนำเสนอครั้งที่ 2 ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วครับ อัปเดตอุปกรณ์ที่สัปดาห์ที่แล้วยังมาไม่ถึง สัปดาห์นี้มาถึงแล้วอุปกรณ์ชิ้นที่ 1 คือ LiPo แบตเตอรี่ 3.7 โวลต์ 380 ชิ้นต่อไปคือ Spooky Fun Charger เป็นตัว charger ที่ใช้คู่กับแบตเตอรี่ ต่อไปคือหน้าจอ OLED หน้าจอแสดงผล ที่ต่อเข้ากับสายตัวเมีย ชิ้นต่อไปจะเป็นสายจัมป์ตัวเมียกับตัวเมีย ขนาด 15 เซนติเมตร ทั้งหมด 20 เส้น
ตอนนี้ได้ลองทดสอบบอร์ดโดยการลงโค้ดไฟกระพริบลงไปนะครับ ตอนนี้เราได้ลอง compile เรียบร้อยและได้ทำการอัปโหลดเรียบร้อย ในตอนแรกการลงโค้ด <coughs> ไฟกระพริบจากตัวโปรแกรมเองไม่สามารถมันลงสามารถลงได้แต่ไฟในตัว Arduino ไม่กระพริบ แต่หลังจากลองเปลี่ยนโค้ดดู ไฟก็สามารถไอตัว Arduino ก็มีไฟกระพริบขึ้นเหียแค่นี้แหละ หลังจากที่เราได้ทำการต่อสายจัมป์ระหว่าง Arduino Micro กับหน้าจอ OLED เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการอัปโหลดโค้ดลงในตัว Arduino Micro นะฮะ ขั้นตอนแรกให้เราเสียบสาย USB เข้ากับ Arduino Micro ต่อเข้ามายังคอมนะฮะ หลังจากนั้นให้ทำการตรวจสอบโค้ดก่อน พอตรวจสอบโค้ดเสร็จก็ทำการ อัปโหลด ลงไปได้เลยนะฮะ หลังจากเราอัปโหลดเสร็จสิ้นแล้ว ให้เรามาดูที่ตัวหน้าจอ OLED ตัวหน้าจอ OLED ก็จะแสดงผล ขึ้นว่า Cassette Ready นะครับ อันนี้จะเป็น ขั้นตอนการทดสอบหน้าจอ OLED นะครับ ในขั้นตอนแรก ให้บัดกรีตัวเสียบสายจัมป์ บัดกรีกับ ตัว Arduino Micro นะฮะ หลังจากทำการบัดกรีเสร็จ ก็ให้เราต่อมาดังภาพเลยนะฮะ อันนี้จะเป็นขั้นตอนการทดสอบวงจรสวิตช์ ที่เชื่อมต่อกับ LiPo แบตเตอรี่แล้วก็ตัวชาร์จนะครับ เมื่อเปิดสวิตช์วงจร ภายใน Arduino จะทำงาน และตัวหน้าจอจะมีแสงสว่างขึ้น วิธีการในการเชื่อมต่อวงจร Power หรือวงจรสวิตช์เข้ากับ Arduino ให้ทำการนำ LiPo แบตเตอรี่ มาต่อกับสายขั้วบวกขั้วลบ มาต่อกับขั้วบวกขั้วลบของตัว LiPo Charger แล้วจากนั้น ขั้วบวกจาก LiPo Charger มาเข้าที่ตัวสวิตช์และจากสวิตช์ มาเข้าที่ ตัว Arduino Micro ส่วนขั้วลบมาเข้าที่ตัว LiPo Charger จากนั้นก็มาเข้าที่ ตัว Arduino ก็จะทำให้ เวลาเปิดวงจรไม่ต้องต่อเข้ากับ ตัวโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ เพียงแค่กดสวิตช์ตัววงจรก็จะเปิดโดยอัตโนมัติ อันนี้จะเป็นขั้นตอน การอัปโหลดโค้ด จาก โปรแกรม Arduino ลงในตัวบลูทูธนะฮะ โดยการต่อ ตัวบลูทูธซึ่งตอนแรกผมใช้เป็นบลูทูธ HM11 แต่ว่ามันพอเราต่อสายเข้ากับตัวบลูทูธ HM11 ไม่สามารถ เชื่อมต่อบลูทูธได้เลยเปลี่ยนมาเป็น HC05 แทนครับ โดยการต่อสาย 4 สายเข้ากับ ตัว Arduino Micro นะฮะ และหลังจากนั้นให้เรากดที่ปุ่มสีดำตรงนี้ กดค้างไว้ ตอนแรกมันจะเป็นไฟกระพริบกระพริบกระพริบเร็วๆ แต่หลังจากที่เรากดปุ่มค้างไว้ไฟมันจะขึ้นค้างอย่างนี้ แสดงว่ามันพร้อมตั้งค่าได้แล้ว หลังจากนั้นให้เรา อัพโค้ดลง ในตัวบอร์ด Arduino Micro นะฮะ พออัพโค้ดเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นการตั้งค่า AT หลังจากตั้งค่าอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการ test บลูทูธโดยการ test ผ่าน ตัวโปรแกรม Terminal ในโทรศัพท์นะฮะ อันนี้จะเป็นขั้นตอนการทดสอบบลูทูธนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราเปิด วงจร power ขึ้นมา ตัวหน้าจอก็จะติดขึ้นมา หลังจากนั้นให้เปิดแอปในโทรศัพท์ ชื่อว่าแอป Terminal นะฮะ และหลังจากนั้นให้เรา Connect ตัว บลูทูธจากโทรศัพท์ ให้ไป Connect กับตัวบอร์ดบลูทูธ หลังจากนั้นให้เราลองทดสอบหน้าจอ ด้วยการพิมพ์คำว่า Hello World ลงไป แล้ว Hello World ก็จะไปโผล่บน หน้าจอ OLED นะฮะ เป็นวิธีการใช้งาน Arduino Glass for Multimeter หรือแว่นอ่านค่า
อีกทีประมาณนี้แล้วกัน
นะครับ โดยขั้นตอนแรกทำการเปิดวงจรขึ้นมาให้มัน on หลังจากนั้นทำการ เปิดตัวมัลติมิเตอร์ขึ้นมา แล้วก็เปิดตัวบลูทูธให้มัน connect กับตัววงจรหน้าจอ โดยวิธีการใช้งานให้เอา ถ่านมาหนึ่งก้อน <coughs> แล้วเอาไปจี้ขั้ว <coughs> สีแดงเข้าขั้วบวก สีดำเข้าขั้วลบ หลังจากนั้นค่าก็จะไปแสดงผลบนตัวจอ OLED นะครับ หลังจากนั้นจะเป็นวิธีการลองโหมดอื่นๆ มันก็จะไปขึ้นหรือแสดงผลที่หน้าจอ OLED ทุกโหมด OLED ทุกโหมดเลยนะฮะ
ระวังคน
โดยสรุปโครงการที่ทำมาทั้งหมดในเทอมนี้ นะครับ ตอนนี้ได้ทำกรอบแว่นขึ้นมาซึ่งเป็น prototype แล้ว แต่ยังติดขัดปัญหาตรงที่ว่ายังหาซื้อเลนส์ยังไม่ได้ ซึ่งเลนส์จะมี 3 ตัวหลักๆ มีเลนส์ Reactor เลนส์แว่น VR และก็เลนส์นูน การต่อยอดในอนาคตนะฮะ จะทำการ ทำกรอบแว่นเป็นรูปแบบไม้ขึ้นมา และทำการประกอบ พวกเลนส์ต่างๆ เข้าไปในตัวแว่นเพื่อให้ มันแสดงผลอย่างทั่วถึง และทำการ ทดลองใช้งานโดยการใส่เข้าไปที่ตัวแว่น ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ